Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์หืดจับเฉือนเวสต์แฮมนาทีบาป 2-1 ฟานไดค์พลาดก่อนสวมบทฮีโร่ หลังจบพรีเมียร์ลีกนัดที่ 32 ของฤดูกาลลิเวอร์พูลเชือดเวสต์แฮมแบบเหนื่อยสะบัด มีเพิ่มเป็น 76 คะแนน ทิ้งทีมตาม 13 แต้ม โดยเหลือต้องการอีก 6 คะแนนเท่านั้น เราจะเป็นแชมป์ทันที วันนี้เรามาเจาะลึกเกมนี้กัน เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลหมายมั่นปั้นมือสุดๆ ว่าต้องคว้าชัยชนะให้ได้ หลังเมื่อสัปดาห์ก่อน เราพลาดให้ฟูลแลมชนิดที่ว่าติดประมาท ป่าใช้ด้วยน้ำมือตัวเองที่เล่นไม่ละเอียด วันนี้พอได้พักมาเต็มๆ เราเลยมีพลังงานในการเดินหน้าลุยใส่แบบไม่หยุดหย่อน พยายาม press สูง ดักให้ได้ทันทีที่เสีย ก่อนมาได้ประตูจากทีเด็ดลูกเก่งของซาร่าที่ดีดไซก้อยยาวข้ามมาเสาสองให้ดีอาร์ชาร์จโล่งๆไม่เหลือ นำเร็วตั้งแต่ 18 นาทีแรก และหลังจากนั้นก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่กดยับหวังเอาประตูเพิ่มความมั่นใจ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ ในขณะที่พอเวลาผ่านไปเวสต์แฮมก็มีโอกาสเหมือนกัน โดยเฉพาะลูกหยอดของคูดูสที่จะเสียบใต้คานอยู่แล้ว แต่อาริซงกับโชว์เซฟระดับ world class สเต็ปถอยไปปัดปลายนิ้ว เปลี่ยนทางชนคานแบบเวอร์วังสุดๆ ครึ่งหลังช่วงต้นก็ยังเป็นเรานะ ที่หาโอกาสจบได้อยู่ แต่พอลูกสองมันไม่มาเวสต์แฮมที่ลุ้นหนีตกชั้นก็ไม่มีอะไรจะเสีย ยิ่งพอลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวใหม่ๆลงมา กลายเป็นทีมยิ่งขาดสมดุล เลยไปปลุกให้ทีมเยือนพาบอลเข้าพื้นที่อันตรายได้ต่อเนื่อง เฉียวไปเฉียวมาอยู่นานสองนาน ก่อนสุดท้ายมาโดนจากจุดเกรงใจที่ไม่ให้เสียงกัน ไปแย่งกันเล่น VVD เตะอัดล็อบโบย้อนเข้าประตูตัวเอง ความกดดันถาโถมว่าจะลงเอยเหมือนอาร์เซนอลเมื่อคืนหรือเปล่า แต่ทีมที่จะเป็นแชมป์มักมีพลังแฝง ไม่นานเกินรอลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูจากลูกโหม่งของกัปตันอย่างฟานไดค์ที่แก้ตัวเอา 3 แต้มให้ทีม ชนิดที่ว่าแฟนบอลใจหายใจคว่ำลมแทบจับ คนที่อยากพูดถึงคืออาริซงที่เซฟลูกยากไป 2-3 ที น่าเสียดายที่อด clean sheet แต่วันนี้พ่อหมีแสดงให้เห็นแล้วว่าการมีมือหนึ่งอยู่ในสนามมันแตกต่างจากไม่มียังไง ส่วนคนที่น่าบ่นก็คงเป็นโรเบิร์ตสันที่พักหลังเกมรับออกทะเลจนกูไม่กลับ ตัวตัวกับคู่แข่งหัวจะปวดทุกช็อต ยังไงก็เอาให้พ้น 6 นัดสุดท้ายนี้ไปก่อน ทำเรื่องตรงหน้าให้เสร็จ แล้วอนาคตค่อยว่ากันซัมเมอร์ นัดหน้าคืนวันอาทิตย์เราหวังจะเพิ่มโอกาสเป็นแชมป์บุกเยือนเลสเตอร์ และนี่คือคลิปหลังเกมเวสต์แฮม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ